เจ็บแบบ
เดี๋ยวนะต้องแพ้แล้วเปลี่ยนด้วยเหรอ
ต้องแพ้ด้วยแหละ
ต้องแพ้ก่อนด้วยนะแล้วค่อยเปลี่ยน
ใช่
คือแบบไม่มีกำลังใจจะเล่นแบบนี้ไงก็ไปเล่นแบบอื่น
แบบไม่
ไม่มีกระจิกกระใจในการ
ฉันแพ้แล้วไม่นะ ไม
รู้สึกว่า
่
ไอเรื่องนี้กูรู้ละเรื่องอะไร
มาเลย
หึ
ไม่มีกระจิตกระใจในการทำงาน ไบรอันนักผจญภัย
<laughs> ฉันไม่มีกติกาใจจะอยู่ต่อไปแล้วอ่ะแล้วก็โดดตาย
ตายแบบ
เออ เขียนไบอัน
ตายด้วยอะไรวะ
ปอก
ไม่รู้อยู่ดีๆมันก็ลื่นตายงงมากไอ้นี่มันเป็นไร
ฉันอยากจะถามว่าทำไมทะเลทรายมันมีเสียงทะเล อ๋อ
<laughs>
เอาไปขายทำไง
บอกว่าจะถึงแล้วอีกไม่นิดนึง
ไปกลับ
อืม
น็อตถ้าเกิดทำทางตรงนั้นบอกด้วยนะ เดี๋ยวพี่ทุบต่อ
ทุบออกศัตรูจะได้มาไม่ได้
ก็เห็นมันต่อเพิ่มฉันก็เลยงงเอ๊ะมันต่อทำไมวะ
<laughs> แล้วสรุปน็อตก็ต่อกลับไป
เดี๋ยวผมต่อใหม่ก็ได้
จะไปอีกรอบนึงอะ
เฮ้ยมีทิกแน่เออไปอย่างนั้นแหละ
มันต้องทุบนะ
เราเล่นแบบไหนเราต้องเล่นแบบนั้น
มันต้องทุบนะ มันต้องทุบนะแต่
โอ้โหเสียงซูซ่ามากค่ะ
กลับไปได้
ซูซ่ามากค่ะจังหวะนี้
อะไรสุสัก
เสียงจากไมค์ตัว
เสียงน้ำซูซ่ามากค่ะ เก็บเอาเหล็กไป
ถอดแล้วใส่ไหมล่ะ
ซูซ่าค่ะ เลิศ
โอ้ยจะถอยลง
อยากลองจังเลย
<laughs> ถอยทำไม
อยากจะลองจังเลยอยากลองจังเลยว่าโซดาอาบน้ำเป็นไง
หืม
ไอ้
หืม
เฮ้ยเอา
โรคจิต
หืม
แอลกอฮอล์อาบน้ำ
ไอ้โรคจิต
หืมหืม
ไอ้โรคจิต
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาอะไรอาบน้ำนะ
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
โอ้โหเนี่ยสะอาดไปแล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
เอกเมื่อกี้ฉัน
สะอาดไปแล้ว
ไม่เปลี่ยนไอ้เมื่อกี้โซดาไม่เอาเปลี่ยนละเอาเป็นแอลกอฮอล์
ผมโคตรโคตรโคตรสะอาด
เออเอกแล้วเอกจะลงไปข้างล่างอีกทำไมวะ
ไหน
เออ
อ๋อเมื่อกี้ตก
ไอ้ตรงทาง
ใครตก
เราก็งงจะลงไปข้างล่างอีกทำไมวะ
<laughs>
เดินพี่
เหมือนอารมณ์แบบเหมือนประวัติซ้ำรอยอะเธอ
ก็บอกแล้วมาเล่นยังไงรอบแรกก็เล่นอย่างนั้น
<laughs> แม่งเหมือนกันเลยเหมือนกันเด๊ะๆด้วย
อะไร
สาวไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรด้วยนะ
ตกตายสินะนั่นกูว่าแล้ว
นั่นไง
ตาย
ตายจริงๆด้วย
ตกตายสินะ ตกตายโซคุณ
อีกคนแหละ
เอก
ไม่กระโดดอยู่แล้วมันเหมือนมีคนดันอ่ะ
ดันออกอ่ะ
คือให้หัวเอกมันกระโดดติดบล็อก
สี่หลังยัง ใจ
เห็นชัดเลยอ่ะติดบล็อกแล้วปลามากิ้งเนี่ย
ไม่เหมือนมีคนดันอ่ะ
กระโดดแบบ เงามากเอก โคตรเงา
<laughs>
เอกแม่งตกแบบอยู่ดีๆก็แวบลง
เลยเลย
เอาทองยัง
ไปเลย เอาไปแล้วแปดก้อน
งอ
ว้า
โอ้
โอ้น็อต
อ่าสีเหลือง
ถ้าจะทำเรียนแบบพี่เนี่ยมัน
โอ้ยแหลก
ตัวดีเยอะ
แม่
ครับไม่มีของมีแต่อะไรเนี่ย มีแต่เหล็ก <laughs> มีแต่อะไรเนี่ยอะไรวะ
อะทองอยู่ในกล่อง
มีแต่อะไรเนี่ย
โอ้โอ้ไม่มีดาบเอ้ยดาบ
อ๋อไม่
เป็นไรเอก
เป็นไรมาก
วันนี้เอกเป็นไรเฮ้ยระวังมันมาแล้วมันมาแล้ว
ทำไมมันพูดผิดบ่อยๆวะ
ระวังมันมาแล้วว้าว
แตง
เล็ก
ใครก็ได้ส่งบล็อกมาให้ข้าที
เถียงกันกดที่โหดมาก
ใครก็ได้ส่งบล็อกมาให้เขาหน่อย
อ่ะ
ขึ้นไม่ได้
เอ้ย
กำลังไปเอาให้แหมทุบไม่ทันหรอกฉันกระโดดเป็น
เอาพี่พลอยเอาไป เอาไม่เห็นอีกเหรอ
Let it go
มาไปเลยเทคโป
ว้าว
I need you like you medical I need you to medical
ฮะ
เออ
เขียวเขียว
ฮะ
อ๋อตกใจหมดจบหรือว่าอะไร
ไม่ไม่ไม่ไอมันจะมีเฉพาะแบบ อุ้ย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 
Let it go ฮะ เป็นไร
เฮ้ยตกว่ะตกว่ะตกว่ะ
ตก เออตกเหมือนกันเออเนี่ยทีจี
ทำไมอ่ะตก
มันตก
ไม่ตกเหมือนกันหมายถึงมันตกเหมือนกัน
เออมันก็ตกเหมือนกัน
อ๋อฝ่ายตรงข้าม
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
ขอซวยก๋วยเตี๋ยวระหว่างวิ่งได้ไหมเนี่ย
ไปดูชื่อเลยว่าใครชนะ โอ้โหดูเสียงเลย โอ้
ยังไม่ได้กินปะโถ โคตรแย่เองไอ้
ไม่ต้องทุบมันนะ
เป็นไร
ไม่เป็นไร
ตายไปไม่
ไม่ต้อง
ปะ
เสียดายแล้ว
ทุบมันนะ
บูมไหมอะ
จังหวะเนี้ย
จะอยู่แล้ว
ปะบูมปะบูม โอ้สวัสดีค่ะ นี่ปะบูมเอง <laughs> ใช่เลย
เป็นไรกัน วันนี้มันอะไรดูรั่ว
เหมือนไปสูตรอะไรมา
ฮะสูตรเลย
แม่ง กินบิวไอ้นี่บิวตี้ดิ้งมาบิวตี้
โอ้ตก
เขา
ใครน่ะ
ใครอ่ะ
ไอ้น็อต
นั่นคือใครอ่ะอันน็อตแม่งต่ออยู่ นี่ใครนี่
อีน็อตค้างอยู่
ใครนี่ใครนี่โอ้ใครมานี่
คือคือ
เออตาย
เดี๋ยวก็โดนด่าแล้วก็
นะ
แต่เป็นอะไรกันบ้าง
ไอ้นะ
กี่หลุมวะเนี่ย
ยังจะ
กี่หลุม
ใคร
มายังจะมา
พี่อะจริง
เรากินกันมากี่หลุม
มึงไปต่อดิ
เถียงไม่ไปมาแล้ว
ไปต่อดิเสร็จ
ต่อไหน
ต่อนู่นน่ะคุย
โอ้โห
รับต่อไม่ใช่ครับ
โคตรโหด
เหมือนคนต่างชาติน่ะคุย
ใจเย็นๆนะ
โอ้โอ้โหบ้านไหนทุบตรงนี้วะเนี่ย
เด็กดูเยอะแยะ ใช่เหรอ ฮะบ้านไหน
บ้านพ่อไง
อันนึง
ใจเย็น
เออนั่นแหละสุดยอด นอกแค่นี้โดดได้ละไม่ต้องต่ออะไรให้มันได้เลย perfect โอ้ย
มึงเดี๋ยวกูตกของยัง
<laughs> ตกแล้ว
เอ้าเอก
ไอ้เสร็จ
เฮ้ยโหแล้วบล็อกมันหายไปไหนวะ
นั่นแหละ
บล็อกหายไปไหนต่อเลยใครมันถูกบล็อกทิ้งอยากรู้ ทีมใครวะ
เอาสีเราแพ้เหรอ
ไม่ทีมบู บูเตียกบูเตียกบูเตียก
เดี๋ยวเราเดี๋ยว กอง
หน้านี่สะบัดกันเลยทีเดียว
ขอทองหน่อย
ทองอยู่ในกล่อง
เอ้ยขอทองเพิ่ม
อ๋อนึกว่า ก็ยังไม่รู้ว่าอยู่ในกล่อง รู้สึกว่าแบบ อารมณ์แบบกิฟกิฟ
ฮะ
วันนี้เหมือนได้พีไหม เราได้พีเราได้พี
อะไรวะ
เดี๋ยวดมกาวมาเยอะไหมวะ
ยิงออกกาวแล้ว
เฮ้ยขนาดนี้ไม่ใช่กาวแล้วมันยิ่งกว่ากาวอีก
เสียงไม่ไปแล้ว
เพราะ
โอ้ยไม่ใช่แล้ว บ้าแก ออกจะ ฟุ้งฟิ้งสีสีฟิล อ้อบล็อก
ไม่เชื่อ
ยังไม่ได้ต่อ
กูไม่เชื่อ เอ้ยต้องทำเสียงไม่จริงกูไม่เชื่อ
เฮ้ยมันมีคนวิ่งมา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 คนวิ่งมาคนวิ่งมา
อ้าวโอ้ยคิดว่าไฟ
คนดูวิ่งกลับไปเลี้ยว เมื่อกี้มันยังวิ่งมาอยู่เลยมันกลับแล้วเหรอ
เมื่อกี้ท่าฟาดดาบที่โคตรน่ากลัว
ถ้าฟาดดาบจระเข้ฟาดหางปิ้ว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 
จริงๆมันกดคลิกขวามาแล้วมันเหมือนเอาแบบดาบง้างขึ้นแขน
ง้างง้างง้างดาบเฮ้ยใครจะไปกลางก็ไปนะ
ไปแล้วได้ทองมาหกก้อน
ไป ฝากไปกลางด้วยเขาจะกันเตียงต่อ
กันเชียง
<laughs> กันเตียง
เฮ้ย
มันท้าว่ายน้ำ
ท่าไว้นะ
<laughs>
ยังไม่เลิก
ยังไม่เลิกยังไม่เลิกอีก
<laughs> นี่เรากินหลุมวะเนี่ย
ยังไม่จบ
เออไปทำอะไรมา
ถามหน่อยกินหลุม
นะ
น่า น่าจะเกินสอง
เออ18
<laughs> 8หกหนักกว่าสองอีก อันนี้ข้างกันแล้วใช่ไหม ดิมรากเด็กน้อยเอ้ยไม่ใช่
ไปละเป็นแก๊งปลาหินกัน
ดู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  ดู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  ตายซะ
You on with the light
มึงจะ
ดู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  Let it go
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละเพลง
go <laughs>
Let it go
เดี๋ยวของกูตกตาย
เออใจเย็นๆนะ
โอ้ยของ
พี่แดงเกือบแตกแล้ว
ไว้อะไร
ไว้อะไร
คอตกเลยอะ
เราไว้อะไรอ่ะ
อะ
ของกูโหดโหดหมดเลย
อะแล้วตกลงไว้อะไร
ใครดูซิกมา
แล้วตกลงไว้อะไร
ไว้อะไรอ่ะ
ไว้พร้อม
โอ้โห โคตร
กรุณาไปเก็บเหล็กใหม่นะครับ
เด็กโง่
แล้วไว้ แล้วไว้อะไร
แล้วตกลงไว้อะไรอะ
ไว้พ่อ
จะไว้อะไรอ่ะ
<laughs> ไว้อะไรอะ
จะรู้ไหมล่ะ
ไว้อะไร
เดี๋ยวไว้พ่อสักครู่เลย
<laughs> ใจเย็นๆนะ น้ำตานี่ไหลแล้วมันขำจนน้ำตา <laughs> น้ำตานี่ไปแล้ว
อยู่กับเรา อยู่กับเรานี่ตลกเหรอ
ฮะ
ไม่กี่หลุมวะเนี่ย
หรือว่า
น่า
มึงอะหลายหลุมอะมึงอะ
<laughs>
<laughs> จะต้องเป็นครีเอทีฟที่ดีในอนาคตแน่
ใคร
เครียดที
ตอแหลมึง
ๆคุณว่าล่ะคุณคำนี้ไหมเออ
พี่คิมนี่หว่า
เฮ้ยออกไม่ได้ What เฮ้ยขาดบล็อกเดียวถ้ามีคนมาหลอยตอนนี้จะทุบหัวตายเลย
เกลียด
แปะ
บอกอะไร
โอเคไม่ต้องวางได้แล้ว วิ่ เตียงฉันเป็นอิสระแล้วหรือเปล่า
นี่ดูชื่อด้วยแกล่ะ
งอ
โอ้อีกแล้ว
งออิสเรียว
โอ้
งอเรา comeback อิสเรียว
โห
นั่นไงขึ้นชื่อขนาดนี้รู้เลย แน่นอนแน่นอนดื้อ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 โอ้เอกแม่ง AFK อิสเรียว
ไม่ได้ AFK อิสราเอล
อ๋อเหรอ
<laughs> เรียกเป็นชื่อเต็มเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เรียกว่าเตียงเหรอ
<laughs>
เตียงมันคือเตียง
โอ้โห
ดังใจมันไฟซ้ำสวงทะลวงอกฉัน
ทะลวงไส้ใน
เก็บไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวของ
ไส้ในวัดไส้ในอะไรคือไส้ใน อะไรใครพูดแล้วบอกไม่มีมีแต่ลายอ๋อนี่คือจะแจกลายกันใน Game แล้วเหรอ
โอ้
มึงไปจีบไกลๆดีรำคาญ
โอ้ยจะถึงแล้วเตียง
เอกเรามาทำแก้วจีบกันไหมเอาไหม
แตก เดี๋ยวมูจะแตกพี่เยลโล่จะแตกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาคืนเอาคืนทำ
ฮะ
สีเหลืองจะแตกแล้วเมื่อกี้
เป็นจีบกัน
เดี๋ยวถ้า
<laughs>
เอาเตียงฝั่งตรงข้ามให้แตกก่อนไหมแล้วค่อยไปพิมพ์กัน
ไม่จะแตกแล้วเมื่อกี้
ไม่หมายถึงกิฟกับเอก
เอา
สีเหลืองอ่ะอยู่ไหน
มันจะแตกแล้วเมื่อกี้
สีเหลืองไปทางไหน
ตรงไปเลยอะตรงไปเลยอะ
ตรงไปเลยใช่ไหมแบบตรงไปเลย
สีเหลืองอะ ตรงไป
เออใช่ยกตรงไป
มึงหึงกาไป
ตรงไป
อะไร
มันจะคือ
อะไรกันวะ เราต้องตรง coming is real
ตรงไปเลย
ฟิว
โอ้แม่งตกลาวาตาย
เอ้าเอก
พูดก่อน
ไว้
เอกเอกตายแบบไหนไม่ตายแม่งตกลาวาตายนี่คืออะไรแป๊บนึงนะขอกินแป๊บกินแป๊บ อร่อย
เป๊ปซี่
แป๊บซี่แมน
โอ้รถเจ๊จะถึงเหลืองแล้ว รีบลองเดี๋ยวดูชื่อ
What the fuck
เป๊ปซี่แมนไง
คืออะไร
เป๊ปซี่แมนน่ะมันเป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งหรือเปล่าวะหรือว่า
อุ้ยโดน
Game วะลืม
อย่า
Game
อ้อ
เออ Game ละ
โดนกับดัก
ลืม เอ้ยขอเอาเหล็กไปทำบ้านได้ไหม
เดี๋ยว
ทำบ้านอยู่เลยดีกว่า
<laughs> ดูบ้านดิ <laughs> อะไรเน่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  อะไรเน่เน่
แม่ฉัน
เดี๋ยวว่าเหมือนยายเขาเลยบอกแมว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  เรียกแมว อึ๊บ coming is real
กระเดือบกระเดือเดือบ
กรี
Coming in late date
เด็ดเด็ด เด็ดเฉย
กระเดือบกระเดือ
ทำไมครับมีเม็ดถ้าเม็ดเม็ด what the เม็ดถ้าทำไมครับมีเดดโนตมันเป็นไงวะ
ใส่ชื่อใหม่ มันก็ไม่สู้นะ
เอาเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็ก ขอโดเหล็กยกครั้งได้ไหม
แบบยม อืม
ได้ใช่ไหม
แตกต่างแตกตึง แตกตื่นห้างพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
กูพูดผิด
<laughs> What the แตกตื่นแตกตื่นเลยนะ
ตกอีกแล้ว
โอ๊ย
ตื่นเลยอะ
ไม่มีใครมาช่วยเลย
ขาดอาหาร
คือ
เดี๋ยวนะเตียงมันนอนได้ด้วยเหรอเอก
ไปช่วยหน่อยก็ได้นะ
หึ
เตียงมันนอนได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้แฮะ
ไม่คือไม่ช่วยเลยเหรอ
อ้าว
สี เหลืองจะแตกก็ไม่มีใครช่วย
wake up wake up หึ
สีเหลืองก็มีอยู่คนเดียวสู้ไม่ได้เหรอไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเนาะอย่าบ่น
อย่าเพิ่งบ่นใจเย็น
โอ้คือไม่มีใครช่วย
<laughs> ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
คือจะบอกว่ากันเตียงอยู่
น็อต
บอกแล้วเราอิสโอพี
น็อตกูถามอะไรหน่อยไง
ว่า
มึงเป็นแม่เหรอหมด
เออ
แม่งเหมือนเด้เลย
แม่คงหันมาแบบหือ แม่คงหันมาแบบหือ
แม่อยู่ข้างๆอะแม่ไม่ได้สนใจ
<laughs> เอาละถ้าเป็นแม่เขานี่คงหันมาแบบหือ
หัน
บ้านเฮาบ้านเฮาบ้านเฮา
นอต
<laughs> เปิดเพลงก็โคตรชิว
ไม่ได้
ขอปิดเซิ
อะไรอ่ะขอ
เปิด
ร์ฟเพื่อทำการปรับปรุง
ปิดเซิร์ฟแล้วโอ้โห กำลังเข้าเลยเนี่ยกำลังแบบ
อะไร
โอ้เจ๊ร้ายอยู่แล้วเนี่ย
มันไม่มี
ออกรอได้ไหมเนี่ย
มาปิดไปแล้วบาย
ปิดไปแล้ว